EP 3 แล้วนะคะทุกคน day นี้เป็น day สุดท้ายแล้วนะ วันนี้เช้านี้เราไม่ได้ทานอาหารที่โรงแรมนะคะ เรามากินติ่มซำกันวันนี้ฮ่องกงคือดูเสียอากาศดี แดดมาแน่ๆ วันนี้แดดจ้ามากๆนะคะ ฝากดูกันจนจบคลิปด้วย วันนี้จะพาไปกิน พาไปเที่ยวตรงไหนบ้าง แล้วก็อ้อมีพิพิธภัณฑ์อาร์ตี้เอ็มนะคะ พิพิธภัณฑ์ที่เจนนี่แบ็คพิงเขาไปถ่ายมาแล้วมันเลิศมากแก เราจะพาไปดูด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะ มันจะมีบุฟเฟ่ที่เป็นร้านไทยทุกคน เป็นร้านบุฟเฟ่ที่อร่อยมากๆ น้ำจิ้มนี่คือแซ่บสุด น้ำจิ้มงาคือดีงาม มีอาหารมีมากมาย มีเบียร์ฟรีด้วยนะ ต้องพาไปดูนะคะที่นี่เลย ปิดแล้วเราก็ปิดท้ายคลิปด้วย สายการบินเดิมที่เราบินมานะคะ การบินไทยเลิศเลอ perfect สุดๆ โอเค พร้อมกันแล้ว ไปดูกันเลยดีกว่า บ๊ายบาย go go Good morning Good morning Good morning สวัสดีวันสุดท้ายของฮ่องกงนะคะทุกคน เรากำลังจะไปกินอาหารเช้ากันที่ไหนไม่รู้ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดอะไรไม่รู้ ก็จะไปกินติ่มซำกันนะคะ วันนี้ก็ทัวร์แน่นๆ ไม่รู้ว่าจะตัดอะไรทิ้งบ้าง เพราะตอนนี้สายแล้ว ไปค่ะ กินข้าวกัน
เงินหนึ่งท้องว่าเรา
อยู่ในร้านแล้ว รอทุกคน กินได้เลยเขาบอกกินได้เลย Enjoy
ข้าวต้ม
คอนจิโจ๊กไง ทุกคนมาชิมโจ๊ก คือแบบโจ๊กหอมมากนะ อร่อย อร่อยเลย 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 ไม่รู้โจ๊กอะไรอะทุกคนหมูเหรอมั้ง
ใช้อันที่มีช้อนนะคะ ซอสอะ เขาจะไม่ราดมาเลยเพราะว่า
ซาลาเปา 20 บาท อันนี้เป็นน่าจะเป็นเกี๊ยวกุ้งทอดนะ
มันคือเกี๊ยว มันคือแป้งปาปิยาทอด
ชิมเกี๊ยวกัน เอาใช้น้ำจิ้มอะไรไม่รู้
ไม่รู้แต่ไม่ได้กินกับช้อนเลยแต่ว่าอร่อย
อืม
นั่นวาง ข้างบน
มันคือแป้งทอด คนก๋วยเตี๋ยวหลอด ไป อืม อร่อย
แป้งหนาไปหน่อยไหมล่ะ
มีหมูมีผัก มีกุ้ง
อันนี้ก็ของคนละอันใช่ปะ
อร่อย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 
เร่งเอาลงก็ได้นะ จะได้ง่าย
อ่าอ่ะ
ไป
เดี๋ยวนะ
อืม
อ่ะคนละตัว
อืม
ของใครทีนึง
อืมฮะเก๋าขนมจีบ
ใช่ไหม
จีบ
ขอหมุนหน่อยนะครับ
ฮะเก๋า
โอนตินหายไปไหนแก้วหนึ่งนะครับ
ฮะ
โอนติน
มีอีกปะ ไม่รู้อ่ะไม่ขอเขาอีกอ่ะ ไม่ครบ
อะไรไม่ครบหรอ
ขอจินแก้วเดียว เดี๋ยวค่อยขอ
อืม อร่อยมาก
ถ้าจัดการซาลาเปานี่ก็คือจบเลยนะ
เฮ้ยฮะเก๋าดีมากเมื่อกี้ ฮะเก๋าดีมาก นี่ขนมจีบจีบอะไรไม่รู้จีบหมูจีบกุ้ง
หมวกกุ้งเลยตัว
นุ่ม จีบก็ดี อืม อันนี้มันคืออะไรไม่รู้อะ
ปตาบุรี
ลองเจาะดูก่อนนะ ปานิปุริเหรอ อ๋อมันคือ หมูทอดเอ้ยแป้งทอดไส้หมูสับ อืมอร่อย
ซาลาเปาไส้อะไรไปหมูสับเหรอ
หมูสับอันนึงหมูแดงอันนึงไส้หวาน ใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นลาวาค่ะ
อ๋อ
อืม อร่อยนะเนี่ยแป้งเนี้ย
หมดยังอ่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วมั้ง ใช่ไหมหมดยัง
เอาไว้
อุ้ย เรียบร้อยลาวาจริงๆด้วย
คนละชาที่เขาให้มาคือชามะลินะหอมมาก
อืม
อืม
แนะนำหมูแดงเลยครับอร่อยมาก อร่อยกว่าในเซเว่นอีก
โอ้ หมูแดง เป็นซาลาเปาที่ทำเลย
กินแต่แป้งอ่ะ
กินแต่ไส้
แป้งทอด
เพราะว่าจะกินหมด
ซาลาเปาส่วนใหญ่เขากินแต่แป้งครับ
ผัดหมี่อร่อยไหม
หมูเกลือเหรอ
เอาไส้ให้ผม
โอ้
ผัดหมี่ ผัดหมี่ฮ่องกง
นี่ครับผมหมูแดงหมูแดง หมุน หมุนไป อีก
พอไหมไม่พอเอานี่ก็ได้ ไม่แป้งเลย
อันนี้ซาลาเปาหมูแดง
แกแป้งพอไหม
อ้าว
ไส้ไปไหนแต่อ๋อคนอื่นอ่ะเขาจะเก็บเขาจะเก็บไส้ไว้ที่หลังครับเพื่อนผมเก็บแป้งเขากินที่หลัง
ไม่กินแล้ว
โอ้จิ้มอร่อยได้มาลูกเดียวเอง
ห้ามขโมยหมู
สมาชิกโต๊ะ6ของเราทุกคน <laughs> มันจะมีโต๊ะ8โต๊ะ9โต๊ะ6
ห้องน้ำก่อน
อยู่โต๊ะ6ค่ะ อยู่เป็น Peak Tram นะทุกคน นั่งรถรางขึ้นไปนี่เป็นรถรางคันใหม่เนาะ ดีงาม เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่บนรถรางที่เราเรียกว่า The Peak Tram นะคะ รถรางเนี่ยเขาเปิดมา 130 กว่าปีแล้วนะคะทุกคน เขาตั้งอยู่บนความสูงแบบ 400 กว่าเมตรนะทุกคน แล้วก็ ขึ้นไปด้านบนเนี่ยก็เราสามารถชมวิวทิวทัศน์ของอ่าววิกตอเรียนะคะ แล้วก็ด้านบนเขาก็จะมี The Peak Sky Terrace นะคะ ที่เอาไว้ให้เราได้ชมวิวได้ แล้วก็จะมีมาดามทุสโซมี Peak Galleria นะคะ ขึ้นไปด้านบนเนาะ แล้วก็จะมีจุดชมวิวทิวทัศน์เพื่อให้เราถ่ายรูปลงมาคือสวยมาก เราจะได้เห็นวิวของอ่าววิกตอเรียทั้งหมดเลยนะทุกคน ถ่ายรูปมาสวยมากจริงๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่าเป็นสถานที่ชมวิวของเกาะฮ่องกงที่สวยที่สุดนะทุกคน เมื่อเราขึ้นไปบน The Peak Tower แล้วนะคะ กิ๊กเคยไปตอน รอบที่แล้วนะคะ เป็นรอบพระอาทิตย์ตกนะทุกคน คือพอกลางคืนแล้วอ่ะมันสวยมากๆ คือทุกตึกอ่ะเขาก็จะเปิดไฟใช่ป่ะ แล้วคือมันสวยจริงๆนะคะ ถ้าใครมาแนะนำให้มารอสักช่วงพลบค่ำนะทุกคน แล้วมันจะถ่ายรูปลงมาสวยมากๆนะ นี่เรากำลังขึ้นไปแล้วนะคะ ไปดูวิวข้างบนกัน
ก็มีอะไร
ไม่รู้ ทุกคน ตอนนี้เราอยู่บน Peak Victoria Peak นะคะ ขึ้น Peak Tram มาแล้วทุกคนก็วันนี้อากาศดีไม่มี foggy เลยนะคะ ดู แล้วก็คนไม่ได้เยอะมากนะ สวยเห็นไหมคะ ไป พอ โอ้อายสักที ร้านบน Peak Tram Peak Victoria Peak นะคะทุกคน ก็48 เหรียญ
52
ของมึงเท่าไหร่นะ
52
ลาเต้เนาะ
ลาเต้แต่แก้วใหญ่ไง
ลาเต้แก้วใหญ่52อ๋อ สั่งแบบ grande มานะคะทุกคน 48 เหรียญก็200กว่าบาท เดี๋ยวเรานั่งรอให้ถึงเวลาทวนแดดดีมากวันนี้ แดดดีจริงๆนะคะแดดดีจนร้อนไปเลยอะทุกคน ดีก็ดีเกินไป ต่อไปน่าจะไป เพราะว่าบนเขาเนี้ย เดี๋ยวมันจะต้องวนรถลงไปที่ริมทะเลอะค่ะทุกคน ลีสเพาเบย์อะ ก็ไม่พอดีริมหาดนะ ไปกินก่อน
ไม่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  แดงพอ
นี่เราอยู่ที่บีพะลีสเพาเบย์นะทุกคนเจ้าแม่กวนอิมริมหาดอิมอ่าวนะ พอเรามากับทัวร์เราลงตัดมานิดเดียวเองนะทุกคน
เอาแบบ
อ่ะทุกคนค่ะ
เราข้ามสะพานพร้อมกันนะ นะครับขอให้คุณลูกค้าทุกท่านที่ข้ามสะพานนี้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและธุรกิจกิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับ พระอาทิตย์สามดวงเนี่ยมาไว้ที่นี่นะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะร้อนเกินไปนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาแพะสามตัวนี้มาแพะสามตัวนี้เนี่ยคำว่าเหยิงเนี่ยนะครับแปลว่า แพะและแพะเนี่ยเป็นสัตว์มงคลของคนจีนของคนฮ่องกงมากเลยถามว่าแพะสามตัวนี้ความหมายคืออะไร
ได้เลยนะคะ เห็นไหมหัวมังกร นะคะ
เขาไทยก็ถูก
ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลาแปดเหลี่ยมนะทุกคน ตามหลักฮวงจุ้ยนะคะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไป8ทิศข้างในพร้อมกันนะคะ
บอกว่าตรงนี้นะ จะเป็นลักษณะของหัวมังกรอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เขาบอกว่านักธุรกิจอะ เห็นปะ นักธุรกิจเขาก็จะมารวมตัวกันอยู่เฉพาะตรงหัวทั้งหมดนะทุกคน เราก็แบบรับเงินรับทองก่อนชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ มีคนเอาหมามาเล่นน้ำด้วย น่ารักมากเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวเราต่อแถวทำตามที่เขาบอกนะคะ ก็คือ รับพลังนะทุกคนที่ตรงนี้นะคะ ตามจุด
ระหว่างทางที่เราจะขอพรนะคะ คุณเห็นฝั่งด้านนู้นไหมที่เป็นป้าย
ทุกคนค่ะ เราก็ไปทำตามทุกอย่างที่ไกด์บอกเรียบร้อยนะคะ ทั้งรูป ที่องค์ ไฉสิงเอียะนะคะ เราก็ใช้กระเป๋าสตางค์รูดไปเลยเนาะ <laughs> เราก็ใช้บัตรรูดไปเลยนะ ไป หมดเวลาแล้ว เพราะว่าเราไปกินข้าว อย่างนี่หว่า ไป museum นะคะ เขาบอกว่า museum มันสวยมากเลย ไป เจอกันที่ museum เลยแล้วกันเนาะ ทุกคนตอนนี้เราถึงที่พิพิธภัณฑ์ อาร์ตี้เอ็มนะคะทุกคน อาร์ตี้เอ็มนะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เจนนี่เคยมานะคะทุกคน ถ้าเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นค่าเข้าปกติก็คือ100 กว่าเหรียญนะคะ แล้วก็ทัวร์ปกติก็คือไม่ได้พามานะคะ อันนี้ก็คือมาเฉพาะโลตัส โลตัสน่ารักน่ารักเนาะ ก็คือให้เราพิเศษมากๆ เพื่อที่จะมาถ่ายรูปกับที่นี่เนาะ ก็เมื่อกี้เปิดดู reference แล้ว น่าจะไม่รอด น่าจะไม่ได้ถ่าย <laughs> เพราะว่ามันน่าจะถ่ายยากไหมอ่ะ เพราะมันเป็นไฟอ่ะทุกคน เป็นไฟที่เป็นห้องเนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นยังไงเนาะ
พันกว่าเลย
เจ๊เป๊ะเลยนะ แต่ว่า
ร้อยว่า600 600กว่าบาท
ที่กับมุกไฟแดงเจ๊งหมด อย่างขนมใหญ่ๆอย่างเงี้ย เจ๊งหมด แต่ตอนนี้คือรัฐบาล
เป็นไงคน
เก็บ
underwater
คือแบบว่าไอ้พวกที่ไทยที่โดนแต่ตอนนั้นน่ะ
สปารีบี
คือเข้าคุก
แต่ลืมมาถ่าย
มันจะเป็นห้องแบบนี้ทุกคน สวยมากดีมาก แต่เราไปห้องต่อไปกันนะคะ เป็นพิงค์ลากูน ทุกคนห้องนี้คือถ่ายรูปสวยนะคะ ไม่เห็นเราใช่ไหม ห้องนี้ถ่ายรูปสวยจริงๆ ทุกคนเราออกมาจากอาร์ตี้เอ็มแล้วนะคะ ก็ ถ้าใครจะมาที่นี่นะคะ อยู่ตึก K11 นะคะ search เลยว่า Arty M เป็นนิทรรศการแบบนี้นะทุกคนเขาน่าจะจัดอยู่อย่างนี้แหละนะคะ ก็ใครที่มาเป็นสายคอนเทนต์ถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ย ถ่ายวิดีโอแบบทำเป็น เดี๋ยวเรา ลงให้ดูนะคะ ว่ามันถ่ายออกมาแล้วมันสวยนะทุกคน เดี๋ยวลงให้ดูนะคะ ก็128เหรียญนะคะ100เหรียญกว่าๆสำหรับมาประมาณ500-600กว่าบาทนะคะ ก็มาถ่ายรูปกันได้นะคะ ที่ Auntie M ตึก K11 นะคะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะไปกินข้าวกันเลยนะคะ เขาจะเป็นชาบูบุฟเฟ่เป็นร้านไทยนะทุกคน ก็เป็นบุฟเฟ่ ตอนนี้จะบ่าย 2แล้วค่ะ พอกินบุฟเฟ่เสร็จก็จะไปช้อปปิ้งแล้วก็จะขึ้นไป สนามบินกันแล้วเนาะ ไป เจอกันเลย
เดี๋ยวเรานะคะตรงด้านนี้ค่ะ นะคะอุ้ยอากาศดีมากเลยอ่ะชอบมากเลยอ่ะสวยเนาะ มันแบบชื่นจิตชื่นใจ นะคะกรุ๊ปปิดท้ายนะคะฮ่องกงของเราดูฝั่งด้านโน้นสวยงาม นะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทานข้าวนะคะซึ่งตอนนี้เราอ่ะยังไม่ทราบนะว่าเขาอ่ะจะให้เราเป็นที่นั่งแบบไหน นะคะยืนหน้าร้านกันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยนะคะ ขึ้นไปแบบทางทีมงานเดินเข้าไปก่อนเนาะไปดูว่าเราอ่ะมีกี่โต๊ะโต๊ะให้โต๊ะไหนอะไรยังไงนะคะจะได้จัดความสะดวกส่วนน้ำจิ้มไม่ต้องเป็นห่วงค่ะบางท่านบอกโอ๊ยมาฮ่องกงฉันอยากกินน้ำจิ้มกวางตุ้งค่ะนะคะน้ำจิ้มกวางตุ้งยี่ห้ออะไรนะมากนะคะแล้วก็น้ำไม่ใช่มีแค่เบียร์อย่างเดียวนะตัวเองนะนะคะน้ำมันก็จะแบบมีทั้งแบบชาเอยชามะนาวเอยนะคะแป๊บซี่บางครั้งก็มีนะคะ
ที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้นะ เราจะขึ้นไปชั้น6แล้วทุกคน ชื่อร้านไทยพอต เป็นชาบู
มีแน็กแซบด้วย
ไปทุกคนไปดูกัน ว่า มีอะไรบ้างเขามีอาหารไทยเขามี ชื่อไทยกำกับหมดเลยนะ โอ้ย ไหนแตงโมสับปะรดไม่มีอะไรเลย น้ำจิ้ม โอ้ทุกคน เป็นบุฟเฟ่ต์หมดเลยเนาะ เลิศ ปากนะคะ กระเตงเห็ดหอมเผือกด้วยดิ
ไม่เอากูไม่กิน
ฮะ กิมจิด้วย กะเพรา น้ำจิ้มเยอะแยะอลังการมากเวอร์ผัดผงกะหรี่ทุกคน เดี๋ยวชิมก่อนเนาะไม่รู้อร่อยเปล่า น่าจะอร่อยแหละคนเยอะขนาดนี้เนาะ ทุกคนน้ำจิ้มดีมากเวอร์จริง อยู่ที่คนปรุงนั่นแหละเอาจริง
ปรุงหมาล่าบ่อย
<laughs> ปรุงหม่าล่าบ่อย จริงๆมันต้องมี ซีซอสหอยด้วยนะ <laughs> ชูรสเลย
กินเหมือนกูว่า
แป๊บนึง
ใส่ถั่วแล้วก็น้ำจิ้ม
ผัดผงกะหรี่นะคะ
เฮ้ย
อืม จืด
โอเค
กิมจิ อืมกิมจิดี อืม น้ำซุปเป็นทงคัตสึนะทุกคนเนาะ
ไม่ได้กระดูกหมู
ขนมคัตสึ
กระดูกหมู
อืมอร่อยนะใช้ได้
จะกินเนื้อปะ
ทุกคนเครื่องดื่มเขามีประมาณแบบ 1,800 อย่าง
มี black tea ด้วย
อะไรบ้างไม่รู้ไอ้กล่องกล่องไม่รู้คืออะไร นะคะ
black tea
นมปะ
milk tea ก็มี
ไอ้กล่องกล่องคิดว่านมใช่ไหม
มันเป็น black tea ก็มี
อันนี้คือ black tea เหรอ
เออกูไปอ่านดู
เครื่องดื่มเขามีเยอะมากนะทุกคน
มี black milk tea ด้วยนะ อันนี้เบียร์
ต้องลองในเบียร์ มี root beer อิ่มเรียบร้อยนะคะทุกคน อร่อยเนาะใช้ได้ อันนี้เบียร์นะเนี่ย ไม่รู้ยี่ห้ออะไร
อ่านไม่ออก
ภาษาจีนภาษาฮ่องกงนะคะ เบียร์ฮ่องกงเขามีเบียร์ให้กินฟรีด้วยนะ โอเคทุกคนน่าจะไปช้อปปิ้งแล้ว แล้วก็ไปสนามบินนะคะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ตรง Lady Market นะคะ เขาไว้ให้เราช้อปปิ้งชั่วโมงครึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเดินหา Pop Mart กันนะคะ ไม่รู้หาเจอหรือเปล่าไป ทุกคนตอนนี้อยู่สนามบินแล้วนะคะ เราบินกับ TG 639เนาะ การบินไทยนะคะ เครื่องออกตอน2 ทุ่มนะทุกคน ตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วนะคะ เช็คอินกระเป๋าเรียบร้อย กระเป๋าเราหนัก 26.9 กิโลกรัม <laughs> ก็เลยจอยกับเพื่อนนะคะ จอยน้ำหนักกับเพื่อนนะ โอเค หาอะไรกินก่อนหิวข้าวมากเลย
Is not permitted.
เอาใหม่สิ
By the company of your of few minutes. We will perform a final
อันไหนอันเนี้ย
check. Please follow the safety instructions given by
พอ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  หมูผัดซอสเต้าซี่นะคะ กับกุ้งเนาะของกระแตไม่ได้ แล้วก็
นี่ไง
ไว้ไว
ตัวนี่ไง
เอาละค่ะทุกคนค่ะ เรามาปิดคลิปนี้ด้วยกันนะคะ ปิดทริปฮ่องกงของเรานะคะ ทุกคนสนุกมากนะคะ แล้วก็คือโลตัสจัดให้เราแบบเต็มที่เต็มเอียดแน่นเอียดมากๆนะคะ โดยที่เรามั่นใจว่ามันไม่น่าจะมีทัวร์ที่ไหนได้แบบนี้นะทุกคนเพราะว่าแบบ ก็รวมเฉลี่ยแล้วก็ราคาน่าจะแรงมากๆนะคะ ทั้งห้องพักคืนแรกนะ คืนละเกือบ 20,000 นะคะ คืนที่2ก็เกือบ 20,000 เหมือนกันหมื่นกว่าบาทนะทุกคน นะคะ แล้วก็ค่าเข้าแต่ละอย่างก็ถือว่าแรงนะคะ ทั้งค่า early นะคะ ค่า early ของดิสนีย์แลนด์แล้วก็ค่าเข้าดิสนีย์แลนด์ด้วยนะคะ แล้วก็ค่าเข้าดิสนีย์แลนด์ก็738เหรียญนะคะ เหรียญนะ แล้วก็ early ก็199เหรียญนะคะ ก็ประมาณ1,100เนาะ ก็หลาย ๆ อย่างดีมาก แล้วก็ของแบบของที่ได้จาก tourism ของทัวร์เนี้ยค่ะ น่ารักมาก น่ารักมาก ๆ นะคะ แล้วก็ของที่ได้จากโลตัสก็น่ารักมาก ๆ นะคะ ก็ขอบคุณโลตัสนะคะ ที่ทำให้เราสามคนได้ไปเที่ยวทริปนี้ ขอบคุณน้องสาวกิ๊กด้วยนะคะ ก็ทริปนี้ไปแล้ว ฝากดูทริปต่อไปคลิปต่อไปด้วยนะคะ ทุกคนว่าเราจะไปเที่ยวไหนกัน แต่ก็กำลังวางแผนอยู่ อยากไปเที่ยวต่างประเทศอีกเหมือนกันนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ทุกคน คลิปนี้ไปแล้ว ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วก็ใครยังไม่ดู day 1 day 2สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ทุกคน ฝากคอมเมนต์ฝากกดหัวใจให้ด้วยนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
갑자 기 내게 나타나준 너.
อ๋อบินการบินไทยดีมาก
난 아무 말 도 할 수가 없었지.
full service เลิศ
첫눈에 반한다는 이야기가.